Denim Essence สวัสดีครับ สำหรับสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้ก็คือคู่หูตัวใหม่ของผมที่จะลุยในงานของ Redline Rally Y สาม หรือ Redline Rally ปีที่ สาม ที่กำลังจัดขึ้นในปีนี้ ก็จะเริ่มใส่กันในวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องเริ่มต้นพร้อมกันเพื่อดูข้างในว่าเสื้อแจ็คเก็ตที่ผมจะใส่ในปีนี้เป็นรุ่นอะไร แต่ที่แน่ๆก็คือเรารู้อยู่แล้วว่าเป็นแบรนด์ Piger Works แน่นอน สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะให้เห็นเลยที่เราได้เจอหน้ากล่องก็คือตัวทองเหลืองที่คำว่า พี ดับเบิลยู ตัวนี้ครับ มันเป็นอะไรที่รู้สึกว่าพรีเมียมแล้วก็สวยมากๆเลยเนี่ยเป็นทองเหลืองสวยมาก นี่แค่หน้ากล่องก็ยังรู้สึกว่าสวยมากๆแล้วก็พรีเมียมมากๆแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแกะกล่องพร้อมกันเลยครับ หูจับที่กล่องก็จะเป็นไปตามรุ่นของกางเกงหรือแจ็คเก็ตที่เราเลือกเห็นไหมครับ ใครเห็นผ้าตัวนี้ก็น่าจะรู้แล้วนะสำหรับคนที่เป็นแฟน Piger Works ได้เห็นตรงหูจับแค่เนี้ย ก็ดูรู้แล้ว ข้างหลังกล่องก็จะมีคำอธิบายของผลิตภัณฑ์ Piger Works เขาก็จะเขียนว่า to our friends and customer แล้วก็จะเป็นอธิบายภาษาอังกฤษคร่าวๆ ก็อธิบายเกี่ยวกับเรื่อง passion และ intention ของ Piger Works ที่จะส่งต่อให้กับลูกค้าประมาณนี้ แล้วก็ลงท้ายด้วย made by Piger Works โอเค เดี๋ยวเราจะมาแกะพร้อมกันเลย กล่องเนี่ย ผมไม่กล้าแกะแบบรุนแรงมากเลย กลัวจะ เสียหาย เพราะมันเป็นอะไรที่น่าเก็บมากๆ โอเค ในที่สุด ก็จะได้เจอกันแล้วครับ สัมผัสแรกเลย ทำให้นึกถึง ยี่สิบสาม บี เอ ตอนที่ผมเพิ่งเริ่มใส่ใหม่ๆเลย และที่สำคัญดีใจมาก กับแจ็คเก็ตตัวนี้ผมได้เลือก type เอง ได้เลือก detail เอง กางเกง Piger Works ยี่สิบสาม บี เอ ของผมอ่ะ มันเป็น First Production Run ไงครับ เมื่อได้แจ็คเก็ตมาใส่คู่กันแล้วผมก็อยากจะได้ให้มันเหมือนกัน ก็ต้องขอบคุณพี่โอมากๆเลยครับที่ ทำให้ detail ที่ผมขอไว้เป็นความจริง ป้ายหนังที่เราเห็นมันก็จะแตกต่างจากรุ่นปกติ เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูนะครับว่าป้ายหนังรุ่นปกติเป็นยังไง รวมถึงกระดุมแล้วก็หมุดด้วย หมุดก็จะเป็น ได้รับการเผาไฟเห็นไหมครับ พอพ่นไฟแล้วไทเทเนียมก็จะเปลี่ยนเป็นสี นี่คือหมุดและกระดุมที่เป็นในรุ่นของ First Production Run มันแบบรู้สึกว่าพรีเมียมมากๆครับ แล้วก็แจ็คเก็ตตัวนี้ก็ตามฉบับ ถ้าใครเห็นกระเป๋าก็คงจะรู้แล้วว่าผมเลือกเป็น Type อะไรก็คือเป็น Type one Type one ก็จะมี belt อยู่ข้างหลังแน่นอน มันก็ตรงกับรุ่นที่แล้วก็ Type one เหมือนกันที่ผมแข่งแล้วได้รางวัลมา เราจะมาเริ่มแกะกันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันตัวเต็มเห็นไหมครับ ที่ผมบอกนี่คือ belt โอเค ขออนุญาตเก็บกล่องแป๊บหนึ่งเจอกันแล้วครับ ยี่สิบสาม บี เอ Type one ยี่สิบสาม ออน detail รูปแบบก็เป็น Type one กระเป๋าจะไม่มีฝา ก่อนที่จะพัฒนาไปเป็น Type ทู ก็คือรุ่นสองกระเป๋า ผมอยากจะถอดกางเกง ยี่สิบสาม บี เอ มาเปรียบเทียบถึงความแตกต่างกับผ้าตัวนี้มากๆเลยว่าตัวใหม่กับผ้าตัวที่ผมใส่มาจะสิบเดือนแล้วเป็นยังไง เข้มมากๆ ในที่สุดก็จะได้ครบฉายาชุดเกราะสีน้ำเงินสักที มีทั้งแจ็คเก็ตทั้งกางเกงก็เป็นชุดเกราะเต็มตัวครับ ดีนะไม่ทำหมวกมาด้วย โอเค รายละเอียดต่างๆ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามีอะไรบ้างสำหรับแจ็คเก็ตตัวนี้ ก่อนจะไปดูตัวเต็มของแจ็คเก็ตผมก็อย่างที่บอกไปว่าเดี๋ยวผมจะให้มาดูรุ่นตัวเปรียบเทียบระหว่างแจ็คเก็ต ยี่สิบสาม บี เอ และกางเกง ยี่สิบสาม บี เอ ที่ผมใส่มาประมาณเกือบสิบเดือนแล้ว ก็คือตัวนี้ เห็นไหมครับ นี่คือป้ายหนังที่ผ่านการใช้งานมา สิบ เดือนกับป้ายหนังตัวใหม่เนี่ยจะเป็นแบบนี้เลย ผมก็ใส่มาเรื่อยๆ ผ่านการซักมาสามครั้ง แล้วก็แช่หนึ่งครั้งก็เป็นแบบนี้ แล้วก็ผมบำรุงทุกเดือนครับ ป้ายหนังเนี่ย ถ้าเราไม่อยากให้มันแห้งแตกก็บำรุงด้วยครีมดีๆ เดือนละครั้งก็ได้แล้วครับ ไม่ต้องบ่อยมาก แต่ถ้าใครมีเวลาก็เดือนละสองครั้งก็จะยิ่งดีครับ นี่ก็คือผ้าของ ยี่สิบสาม บี เอ ที่ผ่านการใส่มา สิบ เดือนกับผ้า ยี่สิบสาม บี เอ ตัวใหม่เห็นไหมครับ เข้มมากๆ นี่ สิบ เดือนแล้วผมยังใส่เข้มอยู่เลยไม่รู้จบงาน Piger Works Fade Contest สอง ทันหรือเปล่าก็ไม่รู้ สิ่งที่ผมบอกก็คือรุ่น First Production Run เห็นไหมครับ กระดุมก็จะเป็นไทเทเนียมที่ผ่านการเผาไฟมาก็จะเป็นแบบนี้ ถ้ารุ่นปกติกระดุมกับหมุดก็จะเป็นไทเทเนียมปกติที่ไม่ได้เผาไฟ นี่ก็คือแจ็คเก็ตที่กำลังจะเริ่มใส่ในวันแรก แล้วก็กางเกง สิบ เดือน ก็จะมาให้ดูสีผ้าคร่าวๆว่าเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวรายละเอียดต่างๆ เดี๋ยวเราจะไปรับชมกันต่อว่าข้างในแจ็คเก็ตมีกิมมิคมี detail อะไรกันบ้างครับ แล้วก็สำหรับกางเกง Piger Works ยี่สิบสาม บี เอ ที่คุณได้ชมไปเมื่อสักครู่นี้ใครอยาก ดูรีวิวผมทำรีวิวไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถไปรับชมได้จะชื่อเรื่องยีนในวงเล่า รีวิว Piger Works 23BA ครับ ครับสำหรับ เริ่มแรกเลยที่เราเห็นแจ็คเก็ต เราดูจากภายนอกเรา น่าจะรู้ว่า แจ็คเก็ตตัวนี้มีอะไรที่พิเศษมากๆ โดยเฉพาะ การใช้ด้ายพุ่ง ดูจากตรงนี้ก็รู้แล้วครับ ด้ายพุ่งหรือว่า weft yarn ไม่ใช่สีธรรมชาติตามที่เป็นแจ็คเก็ตเดนิมทั่วไปแน่นอน เพราะแจ็คเก็ตตัวนี้ ใช้ด้ายพุ่งสี dark navy มันก็เลยทำให้ ได้โทนสีที่ออก shiny หรือสีสว่างสว่างเมื่อเวลาเรา fade ไป สักระยะหนึ่ง ด้ายยืนก็จะใช้สี indigo แต่ไม่ใช่ indigo ทั่วไปก็จะเป็นสี deep indigo ด้วยทาง Piger Works เนี่ยครับ ย้อมสี indigo ให้เข้มแล้วก็ลึกที่สุดเท่าที่สามารถทำได้ มาด้วยผ้าน้ำหนัก ยี่สิบสาม ออนซ์ Sunflight Right Hand Twill ซึ่งผ้า ยี่สิบสาม ออนซ์เนี่ยก็จะถือว่าอยู่ในรุ่น Heavyweight ของในบรรดาโหมด ผ้าเดนิมหรือกางเกงยีนนะครับ ฝ้ายที่ใช้ก็จะเป็นฝ้าย main หลักก็คือจะเป็นฝ้าย ยู เอส เอ Cotton ขั้นตอนการทอก็จะใช้ การลดแป้ง โดยการใช้แป้งให้น้อยที่สุด แล้วก็ ทอให้แน่นที่สุดเท่าที่สามารถทำได้ สภาพแจ็คเก็ตหรือว่าสภาพผ้าที่เราเห็นอยู่เนี่ย จะรู้สึกได้เลยว่าเป็นอะไรที่แน่นมากๆ ต่อมาสิ่งแรกเลยที่เราสะดุดตาอีกจุดหนึ่ง ป้ายหนังตัวนี้ทาง Piger Works ใช้กรรมวิธีกว่า สิบ ขั้นตอนเลยกว่าจะได้งานศิลปะชิ้นนี้ออกมาด้วยการใช้ป้ายหนังวัวแท้จากโรงงานโตชิกิ ผ่านกระบวนการย้อมสีน้ำเงิน แล้วก็ปั๊มจมลงไป โรงงานโตชิกิก็เป็นโรงงานหนังจากประเทศญี่ปุ่นที่ขึ้นชื่อมากๆในเรื่องของหนังนะครับ ซึ่งป้ายหนังตัวนี้เมื่อใช้งานไปนานๆเนี่ย ใครที่ติดตามกางเกง ยี่สิบสาม บี เอ ผมอยู่จะเห็นเลยว่ามันสวยมากๆ ทำให้ป้ายหนัง ยี่สิบสาม บี เอ Type วันตัวนี้ครับ เป็นป้ายหนังที่ไม่เหมือนใครในโลกของกางเกงยีนหรือผ้าเดนิมแน่นอน ต่อมาสิ่งที่โดดเด่นอีกจุดหนึ่งเลยที่เราเห็นครับ ก็คือกระดุม กระดุมมาด้วยกัน สี่ เม็ดตามแบบฉบับของ Type วันในช่วง World War Two หรือว่าสงครามโลกครั้งที่สอง และจุดที่โดดเด่นสะดุดตามากๆเลยก็คือเป็นกระดุมไทเทเนียม เป็น rivet ไทเทเนียมที่ผ่านการเผาไฟหรือพ่นไฟมาเรียบร้อยแล้วก็ทำให้ได้เฉดสีที่โดดเด่น แล้วก็เป็นแจ็คเก็ตที่ไม่เหมือนใคร รับรองว่ากระดุม แล้วก็ rivet ของแจ็คเก็ต ยี่สิบสาม บี เอ Type วันตัวนี้ครับ จะสร้างสีสันที่แปลกใหม่ ไม่ซ้ำใครแล้วก็ไม่เหมือนใครแน่นอน ส่วนหมุดจะใช้หมุดทองแดงของโรงงาน Scovill จาก ยู เอส เอ หรือว่าสหรัฐอเมริกาทุกจุดครับ จะสังเกตได้ว่า Material ที่ Piger Works ใช้จะเป็นโรงงานที่มีชื่อทั้งนั้น ต่อมาพระเอกของ Type วันที่เราจะสังเกตได้ชัดที่สุดเลย ก็คือกระเป๋า จะเป็นกระเป๋าเดี่ยวที่อยู่ทางซ้ายบน แล้วก็สิ่งที่บ่งบอกว่าเป็น World War Two หรือว่าสงครามโลกครั้งที่สองก็คือตัวกระเป๋าตัวนี้จะไม่มีฝาปิด ในช่วง World War Two อะครับ จะเป็นช่วงสงครามโลกและต้องการประหยัดงบประมาณเป็นจำนวนมาก ก็เลยทำให้ต้องลดต้นทุนในการผลิตตัดส่วนที่ไม่จำเป็นออก อย่างเช่นถ้าเป็นกระดุมก็จะเป็นกระดุมโดนัทเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นโมเดลก่อนแล้วก็หลัง World War Two อะครับ จะสังเกตเห็นได้เลยว่าจะมีฝาปิดเอาไว้ เพราะฉะนั้นแล้ว Type วันก็จะมีสองแบบก็คือแบบที่มีฝาปิดแล้วก็ไม่มีฝาปิด ซึ่งก็แล้วแต่แบรนด์จะทำออกมาว่าจะเป็น Type วันประเภทไหน ก็ทั้งสองข้างก็จะตอกหมุด ในกระเป๋าตัวนี้ครับผมกำลังคิดอยู่เลยว่าผมจะใส่อะไรลงไปดี ซึ่ง ตอนแรกอ่ะ ผมเล็งเป็นกระเป๋าใส่เหรียญของ Piger Works เอาไว้ แต่ว่ามันใหญ่ไป เดี๋ยวผมจะเอาให้ดู นี่คือกระเป๋าใส่เหรียญของ Piger Works ผมลองใส่ดูแล้วผมเสียดายมากเลยมันใหญ่ไปครับ มันก็เลยเฟดไม่ได้ หรือถ้าเอาของออกแล้วก็บีบบีบมันก็ไม่ได้อยู่ดี ดังนั้นแล้วผมก็เลยคิดว่าผมจะใช้กระเป๋าตัวเดิมก็คือกระเป๋าใส่เหรียญของซามูไรจากแจ็คเก็ตตัวเก่า ซึ่งเป็นกระเป๋าใส่เหรียญนำโชคของผมนี่แหละครับ มาใส่เอาไว้เหมือนเดิมแบบนี้ เพราะว่าไอตัวกระเป๋าซามูไรของผมเนี่ยมันก็ยังไม่ได้เฟดอะไรมาก ซึ่งมันยังสามารถเฟดต่อได้อีก เพราะฉะนั้นแล้วผมก็เลยจะมาใช้ในการสืบทอดแจ็คเก็ตรุ่นต่อไปในการเฟดกระเป๋า มันก็ถือว่ามีมนต์ขลังอะไรมากๆเหมือนกันนะครับ การใช้กระเป๋าใบนี้ ใครที่ติดตามแจ็คเก็ตของผมอยู่ก็จะเห็นได้เลยว่ากระเป๋าของผมมีเอกลักษณ์ในการเฟดอยู่ด้วย โดยใช้กระเป๋าใส่เหรียญนี่แหละครับ ตัวนี้ยังใหม่อยู่เลยครับ สียังเข้มอยู่เลย ส่วนตัวข้างๆกระเป๋าก็จะเป็นแท็บข้างหน้าก็จะมีคำว่า Piger ข้างหลังก็จะมีคำว่า Work อยู่ แท็บของ ยี่สิบสาม บี เอ ก็จะเป็นเอกลักษณ์ในอีกแบบหนึ่งที่โดดเด่นตามแบบฉบับของ ยี่สิบสาม บี เอ เหมือนกัน ต่อมาเราก็จะมาดูด้านในของผ้ากันนะครับ เมื่อเราเปิดแจ็คเก็ตตัวนี้มาแล้วอ่ะ สิ่งที่โดดเด่นเห็นไหมครับ คือริมผ้า ริมผ้าที่ใช้ก็จะเป็นริมฟ้าพันกับดิ้นเงินแล้วก็ดิ้นทอง ซึ่งริมผ้าที่ใช้เย็บแจ็คเก็ตตัวนี้เราจะเห็นได้หลายจุดมากๆเลยเนี่ยอย่างเช่นสองฝั่งนี้แล้วก็จะมีชายแจ็คเก็ตด้านล่างอีกจุดหนึ่งปลายแขนเสื้อก็จะมีเหมือนกันที่ Piger Works ใช้อยู่ทั้งสองข้างเลย และด้ายที่ใช้เย็บแจ็คเก็ตตัวนี้ก็จะเป็นด้ายสีน้ำเงินทุกจุด เสริมความเป็น Blue Armor เข้าไปอีกขั้นหนึ่งก็บ่งบอกถึงความเป็นชุดเกราะสีน้ำเงินมากๆ ต่อมาเรามาดูในส่วนด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านหลังด้วยความที่เป็นเอกลักษณ์ของ Type One ที่เราจะเห็นชัดที่สุดเลยก็คือ belt เห็นไหมครับ ซึ่งเอกลักษณ์ของ World War Two ก็จะมีเขี้ยวตัวนี้ที่เป็นเขี้ยวล็อกสองเขี้ยว แต่ถ้าเป็นหลัง World War Two ไปแล้วก็จะเป็นฟันปลาก็จะเป็นซี่ๆ ด้านหลังนี่ก็ใช้ผ้าริมเหมือนกัน พร้อมกับจีบด้านซ้ายและด้านขวาเพื่อให้แจ็คเก็ตตัวนี้เข้ารูปมากยิ่งขึ้น แล้วก็สามารถ fade ได้ด้วยเหมือนกับแจ็คเก็ตตัวที่แล้วของผม ด้านหลังตัวนี้ก็ fade เหมือนกัน โดยรวมบอกเลยว่าแจ็คเก็ต Piger Works 23BA Type วันตัวนี้ครับ เป็นอะไรที่โดดเด่นมากๆ แล้วก็ให้เฉดสีที่มีมิติแปลกใหม่ไม่เหมือนใคร ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องเฉดสีของ fade และวัสดุ material ที่ใช้ เมื่อเราเปิดมาแล้วนอกจากจะเห็นริมที่โดดเด่นแล้ว เราก็จะเจอกับป้าย Care Tag ตัวนี้ ที่แอบอยู่ด้านข้างด้านใน เห็นสีข้างในไหมครับ เข้มดุดันมากๆ ด้วยความที่ใช้ด้ายพุ่งเป็น Dark Navy โดยรวมบอกเลยว่าผมตื่นเต้นมากๆกับแจ็คเก็ตตัวนี้ที่จะได้ใส่แล้วก็ fade ไปกับมันในระยะเวลา สามร้อยหกสิบห้า วันของรายการ Redline Rally ทรี หรือว่า Redline Rally ปีที่ สาม ก็สำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่รู้จักกับผมก็น่าจะโดนป้ายยาตามๆกันมาในการแข่งประกวดกันเรียบร้อยแล้ว ปีนี้มันแน่นอนครับ เห็นหลายๆคนระดับหัวกะทิที่เข้ามาลงทะเบียนกันแล้ว ซึ่งการแข่งขันก็ยึดกติกาตามเดิมที่ผมเคยไลฟ์แจ้งเอาไว้ แล้วก็จะแบ่งเป็นโซนระหว่างโซน World แล้วก็โซน เอส อี เอ ก็หรือว่า Southeast Asia เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ก็เหมือนกับพี่ไทยเราก็แข่งกันเองกับอินโดมาเลแต่ว่าประเทศอื่นๆก็มีดุๆอยู่เหมือนกันอย่าประมาทนะครับสำหรับการแข่งขัน Redline Rally ทรี ในปีนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดี ซึ่งผมคิดว่ากรรมการน่าจะตัดสินใจยากแล้วก็น่าจะปวดหัวอีกปีหนึ่งแน่นอนครับสำหรับปีนี้ ขั้นตอนต่อไปก่อนใส่แจ็คเก็ตตัวนี้เดี๋ยวถ้าใครติดตามผมก็น่าจะได้เห็นคลิปว่าผมทำอะไรแปลกๆกับแจ็คเก็ตตัวนี้ แล้วเจอกันครับในคลิปต่อไป ขอให้ทุกๆคนใส่ยีนในทุกๆวันอย่างมีความสุขนะครับ สวัสดีครับ